ไอ้แมวขโมย ขโมยปลาไปอีกแล้ว เสียงตะโกนด่าทอดังลั่นตลาดสดทุกเช้า เมื่อเจ้าส้ม แมวไทยสีส้มลายสลิดขาเป๋ แอบคาบปลาทูจากแผงแม่ค้า แล้ววิ่งกระเพลกหนีไปอย่างรวดเร็ว ทุกคนในตลาดต่างเบื่อหน่าย และหมายหัวว่ามันคือหัวขโมยจอมแสบที่เห็นแก่ตัวที่สุด แต่ความจริงที่น่าสงสัยคือทำไมเจ้าส้มถึงดูผอมแห้งแรงน้อย ทั้งที่ขโมยของกินได้ทุกวัน จนกระทั่งแม่ค้าตัดสินใจเปิดกล้องวงจรปิด เพื่อดูว่ามันเอาปลาไปซ่อนไว้ที่ไหน แต่ภาพที่ปรากฏกลับทำให้หัวใจคนทั้งตลาดแตกสลาย เมื่อกล้องบันทึกภาพเจ้าส้ม ไม่ได้กินปลาที่ขโมยมาเลยแม้แต่คำเดียว แต่มันกลับคาบปลาทูตัวนั้นไปวางไว้หน้าศาลพระภูมิร้างหลังกองขยะ ให้ลูกหมาจรจัดกำพร้าสามตัว ที่แม่เพิ่งถูกรถชนตายได้กินจนอิ่มท้อง ขณะที่ตัวมันเองกลับทำเพียงแค่นั่งเฝ้าดูน้องๆ ด้วยสายตาที่อ่อนโยน และยอมอดมื้อกินมื้อ เพื่อให้ชีวิตเล็กๆ เหล่านั้นรอดตาย วินาทีที่ความจริงเปิดเผย ความโกรธแค้นมลายหายไป กลายเป็นความรู้สึกผิด และน้ำตาที่ไหลซึมออกมาอย่างไม่รู้ตัว จากหัวขโมยที่ถูกรังเกียจ กลายเป็นฮีโร่สี่ขา ที่เปลี่ยนหัวใจคนในชุมชน ให้หันมาเมตตา และแบ่งปันอาหารให้สัตว์จรจัดอย่างยั่งยืน เพราะภายใต้ท่าทางเจ้าเล่ห์นั้น ซ่อนหัวใจที่ยิ่งใหญ่กว่ามนุษย์บางคนเสียอีก